นะ
ค่ะ วันนี้เลื่อนฟีดเนาะในโลกโซเชียลกรี๊ดกราดมากเลยหลาย
อ่ะ โอ
ๆ สื่อนะลง้ข่าวไปแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคนคนนี้ด้วย คุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ค่ะ
เขาเพิ่งมารายการของเราคุณพี่หนิง
ใช
ล่าสุดเขาประกาศผ่าน
่
Facebook แล้วนะคะ Facebook แล้วก็ IG ของเขาว่าเขาตั้งครรภ์แล้ว แล้วก็โชว์ผลตรวจครรภ์เป็น 2 ขีด ตอนแรกนึกว่าเขาตรวจโควิด เห็น 2ขีดเลยตกใจ
นึกว่าสองขีดใช่
อันนี้ไม่ใช่นะเขาตรวจท้องค่ะ
ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยน้องเจนนี่กับน้องยิวเองเนี่ยเขามารายการเราคุณ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ได้บอกชัดเจนไปแล้วแหละว่าหลายๆคนน่ะตั้งข้อสงสัยแล้วว่าเขาอ่ะมีความแบบอิ่มเอมดูอวบอิ่มมากขึ้นแต่น้องอ่ะบอกว่าน้องอ่ะยังไม่ท้องแต่ไม่แน่
ค่ะ อ่า
เพราะตัวเขาก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่าวันที่เขามารายการเราอ่ะมันเป็นวันที่ประจำเดือนเขาจะต้องมาแต่ว่ามันขาดประจำเดือนอ่ะ 2 อาทิตย์แล้ว
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังย้อนฟังน้องเจนนี่กันซึ่งดิฉันท้ากับเขาด้วยนะ
ท้าเหรอโอ้ขอ
ดิฉันท้ากับเขาไว้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไปฟังคลิปกันค่ะ
ฟังหน่อยค่ะ
บอกว่าหนูท้อง
ค่ะ
ท้องไม่ท้องวันนี้
ล่าสุดเนี่ยยังไม่ท้องนะคะ แต่ว่าต่อไปก็ต้องรอดูกันอีกที
<laughs> ล่าสุดยังไม่ท้องหมายความว่ายังไง
ก็คือว่าจริง ๆ ก็รออยู่เหมือนกันค่ะ เหมือนถ้าวันนี้เดี๋ยวบอกตรงๆว่าไม่ท้องแล้วถ้าสมมติว่าท้องขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นเรื่องได้ จริงๆคือรออยู่เพราะว่าคุณแม่อยากให้มี
ค่ะ
อันนี้คือพูดตรงๆว่าอยากให้มีและเราก็อยากมีด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ท้อง
ค่ะแสดงว่าข่าวเนี้ยเธอไม่ได้ซีเรียสว่าจะท้องหรือไม่ท้อง
ไม่ค่ะ เพราะว่า
ไม่หนักใจไม่กังวล
ใช่ค่ะ ถ้าท้องก็คือเอาเลยว่าวางแผนแต่งงานไว้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ที่มีคนทักเราว่าท้องหรือเปล่าท้องหรือเปล่าอ่ะและเราก็แบบบอกทุกคนตลอดว่าอ้วนอ้วนอ้วนอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วพอทีเนี้ยเดือนนี้ก็คือเอาตรงๆนะคือประจำเดือนอ่ะมันยังไม่มา แต่เรายังไม่ได้ตรวจอะไรนะ แล้วเราก็เลยรู้สึกเราก็ไปบอกแม่แต่ถ้าสมมติว่าแม่บอกว่า งั้นก็ถ่ายรายการอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ถ้าสมมติว่าใช่ก็คือเดี๋ยวก็จัดการแต่งงานเลย แต่ถ้าไม่ใช่ก็ทำงานกันต่อ อะไรอย่างนี้ ค่ะ
ก็คือก็ต้องมารอลุ้น
คุณหนิงปณิตาพูดในรายการเลยบอกว่าเฮ้ยคุณท้องท้าอย่างนี้เลยเหรอ
ท้าจริงๆแล้วตอนที่เขาเรียกตอนเบรกก็บอกเจนนี่เอาไหมล่ะพนันกันกับพี่ไหมล่ะพี่ว่าท้องไงก็ท้องแล้วเชื่อไหมวันนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเวลาในรายการทันน่ะผลเนี่ยรู้ในรายการเพราะว่าเราอ่ะวิ่งให้คนไปซื้อที่ตรวจแล้วน้องก็ยอมจะตรวจแล้ว
ค่ะ เหรอ แล้วมันดันหมดเวลาไปซะก่อน
เวลามันหมดไม่อย่างนั้นก็ประกาศกันกลางรายการเราไง
เนี่ยถ้ารู้ว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้นะก็โทรไปหาพี่ส้มให้ซื้อเวลาเพิ่มอีกสักครึ่งชั่วโมง
ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าคุณแม่นอย่างนี้สินแสเป็นหนึ่งจะอยู่ยังไงฮะ
สินแสเป็นหนึ่งอยู่ลำบากแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
นี่คุณดูแม่นเลยว่าเขาท้องเนี่ยคุณหนิงปณิตา
ไม่แต่ว่า คืออย่างนี้พอเราดูกันทางทีวีหรือดูกันทางแบบแอป
ค่ะ
IG เนี่ยมันจะไม่ค่อยชัด
ค่ะ
แต่พอเราดูกันอย่างเงี้ยคนฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่มาก่อนน่ะมันเห็นแล้วเฮ้ยมันเริ่มมีรอยเริ่มมีแบบอะไรบางอย่างบอกไม่ถูกอะคุณ
ดิฉันกลัวคุณแล้วอะไม่กล้ามีความลับกับคุณแล้วอะคุณดูออก
ท้องยังเนี่ย คุณท้องยังเนี่ย
ดิฉันไม่ได้ท้องแค่ประจำเดือนหมด <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าบ้านนี้เนี่ยทั้งคุณแม่ของเจนนี่แล้วก็ตัวเจนนี่เองเขาก็รอน้องอยู่นะคะเดี๋ยว่ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้เพศหญิงหรือว่าเพศชายอะ
ประจำเดือนหมด อ่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช ใช่แล้วนี่คุณรู้ไหมว่าก่อนที่เขาจะบอกเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะท้องเนี่ยที่แบบประกาศออกมาว่าท้องเนี่ยไอ้ไข่จ้าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีของพวกเราเนี่ยนะคะมาเข้าฝันด้วยและแต่ตอนนี้รายการเราเองเราก็ขอติดต่อที่จะสัมภาษณ์น้องด้วยนะแต่น้องกำลังติดถ่ายรายการรายการนึงอยู่ยังมาสัมภาษณ์ที่พวกเราไม่ได้ซึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องยิวแล้วก็น้องเจนนี่ด้วย
ค่ะ
แต่ว่าเรามีคลิปลุ้น
เนาะ
นางฝากมาให้รายการเรามีคลิปลุ้นไปดูซิว่าตอนที่นางลุ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ดูสิเอ็นดูอ่ะ
ค่ะ โอ้ฟินน่ะ
เขายังไม่ดูนะเขากลัว
อันนี้ คิ
<laughs>
เพลงไม่ท้อง
ท้อง2 ขีดอ่ะ
อ้าว
เอ้
โอ๊ยน่ารัก
ย
โอ้ยยินดี้ด้วยกับ
โอ ยินด
moment นี้คือคุณรู้แบบว่า
ี
moment ของการที่แบบได้เป็นพ่อคนแม่คนนะมันเป็น moment เลยที่แบบ ยิ่งกว่าวันแต่งงานอะ
ชื่นใจเนาะ
จริง
ขอให้ได้ลูกแฝดไปเลยแล้วกันเนาะคุณพ่อคุณแม่น่ารักอย่างนี้
เนอะชายคนหญิงคนไปเลย
ค่ะ
นะดิฉันก็ลุ้นของคุณนะ คุณก็เร็วๆนะทำ